Hello everyone สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแบงค์อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครูแบงค์จะยังคงอยู่ในห้องครัวนั่นเองนะครับและวันนี้จะพานักเรียนไปพบกับอาหารจำนวนมากเลยทีเดียวแต่วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าอาหารที่เรากินหรือเราไปกินตามงานเลี้ยงเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้างในชื่อตอนที่ว่า Food Course ครับ Food Course นะครับจะแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันในหัวข้อภาษาอังกฤษนี้ครูขออนุญาตใช้คำว่า type of dishes หรือประเภทของอาหารนั่นเองครับซึ่งอาหารในงานเลี้ยงนะครับพวกโรงแรมต่างๆเนี่ยหรือกระทั่งโต๊ะจีนนะครับจะถูกแบ่งออกเป็นหลายๆส่วนด้วยกันแต่ในวันนี้ครูจะแบ่งให้นักเรียนทั้งหมดเป็นสามประเภทครับประเภทที่หนึ่งก็คืออุ้ยเยอะไหมกี่คำเอ่ยมีตั้งสามคำแถมมีวงเล็บด้วยคืออะไรมาเรียนไปด้วยกันนะครับอย่าลืมดินสอปากกาสมุดเตรียมจดนะครับคำแรกก็คือ appetizer อีกครั้งนะครับ ช้าๆออกเสียงตามครูนะ appetizer appetizer ต่อมา starter starter ตามครูนะครับ สังเกตนะ S ตัวแรกเราจะไม่ออกเสียงว่าสะนะลูกเราออกเป็น s นะครับตามครูนะ starter starter ต่อมาครับอาจจะดูแปลกๆหน่อยแต่ออกเสียงตามครูนะลูกเพราะอันนี้ไม่ใช่ภาษาอังกฤษแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราควรจะรู้จักมันไว้อ่านว่า entry entry ออกเสียงตามครูนะครับ entry สามคำนี้แปลเหมือนกันหมดเลยแต่มีจุดต่างในเรื่องของแหล่งที่มาครับผม appetizer starter entry สามคำนี้แปลว่าอาหารเรียกน้ำย่อยหรือเราอาจจะติดปากว่า hors d'oeuvre นั่นเองนะครับ appetizer เป็นคำศัพท์มาจากทางอเมริกา starter มาจากทางอังกฤษในขณะที่ entry ครับมาจากทางฝรั่งเศสฉะนั้นสามคำนี้แปลได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกันอยากใช้แบบไหนเลือกแบบไหนดูที่วัฒนธรรมดูที่ชุมชนดูที่สังคมที่เราอยู่ในตอนนั้นนะครับอีกครั้งนะครับ appetizer starter entry สามคำนี้แปลเหมือนกันใช้แทนกันได้ส่วนจะเลือกใช้อะไรนั้นขึ้นอยู่กับกลุ่มคนชุมชนที่เราอยู่ตอนนั้นนั่นเองคราวนี้มาดูคำอธิบายภาษาอังกฤษกันหน่อยดีกว่าครับ appetizer starter entry ที่เราติดปากว่า hors d'oeuvre หรืออาหารเรียกน้ำย่อยเนี่ยจะต้องเป็นอาหารประเภท small amount of food small amount เห็นไหมลูก A M O U N T amount ตัวนี้แปลว่า จำนวน a small amount ก็คือจำนวนน้อยหรือปริมาณน้อย of food ก็คืออาหารที่มีปริมาณเยอะไหม ไม่เยอะนะครับ อาหารปริมาณน้อยที่ eaten at the start of a meal ที่เริ่มกินในช่วงต้นของมื้ออาหาร before the main part ก่อนที่จะเข้าสู่อาหารจานหลัก พอนึกภาพออกไหมเอ่ย ก่อนที่เราจะได้กินอาหารจานหลักพวกข้าวผัด ปลาทอด ไก่ย่างอะไรพวกนี้ เขาจะต้องมีจานเสิร์ฟมาให้เราก่อน นั่นคือ starter entree หรือ appetizer นั่นเองนะครับ แน่นอนเมื่อเราได้อาหาร hors d'oeuvre หรือได้อาหารเรียกน้ำย่อยมาแล้ว เราจะเข้าสู่ช่วงที่ สอง หรืออาหารประเภทที่ สอง นั่นก็คือ main dish อีกครั้งนะครับ main dish main แปลว่าหลัก dish แปลว่าจาน รวมกันเป็นอาหารจานหลักนะครับ แปลอย่างนี้ได้เลยนะ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ อาหารจานหลักเป็นอย่างไร ก็คือ the main food prepared for a meal ก็คืออาหารที่เป็นจานหลักที่ถูกจัดเตรียมขึ้นเพื่อ meal นั้นๆ หรือมื้ออาหารนั้นๆ นั่นเอง ทันไหมครับ อาหารเรียกน้ำย่อยกินเบาๆจำนวนน้อยๆ อาหารจานหลักกินให้อิ่ม ปริมาณอาจจะเยอะหน่อย และตบท้ายด้วยอันที่ สาม ครับ ออกเสียงยังไงลูก ให้เลือกระหว่าง dessert กับ desert ใครตอบ dessert ยกมือขวา ใครตอบ desert ยกมือซ้าย และคำตอบก็คือคำนี้นะครับ ออกเสียงว่า dessert ลากเสียงยาวนะ dessert นะครับ ถ้า desert ล่ะ desert ครับ จะมี s เพียงตัวเดียวคือ d e s e r t อ่านว่า desert แปลว่าทะเลทราย เทคนิคการจำง่ายๆครับ desert มีคำว่า dead ที่แปลว่าตาย desert ทะเลทรายตายอย่างเดียวนะครับ dessert ยาวๆ กินแล้วอร่อย อยากกินนานๆ อยากกินยาวๆ ก็ dessert ของหวานยาวๆ ไปเลยครับ เพราะ dessert ตัวนี้แปลว่าของหวานนั่นเองจำนะครับ desert dead ตาย ทะเลทรายมีแต่ตาย dessert อยากกินยาวๆ ของหวานอร่อย อยากกินยาวๆ ออกเสียงให้ถูกต้องนะครับ dessert คือ the sweet course ทวนหน่อย sweet แปลว่าอะไรครับ เราเรียนกันไปแล้วในคาบที่แล้ว sweet อาหารรสชาติอะไรลูก ดีมากครับ อาหารรสชาติหวาน ฉะนั้น the sweet course ก็คืออาหารรสชาติหวานที่มัน eaten กินเมื่อไหร่ at the end of meal กินในช่วงท้ายของมื้ออาหารนั้นๆ สังเกตไหมครับ สิ่งที่ครูกำลังสอน เราแบ่งการกินอาหารบนโต๊ะจีนหรือบนมื้ออาหารใหญ่ๆเนี่ยออกเป็น สาม ช่วง คือช่วงก่อน ช่วงกลาง และช่วงท้ายนะความจริงอาจจะมีมากกว่านี้ แต่อันนี้เป็นเพียงเบื้องต้นให้ทุกคนได้รู้จักกับมื้ออาหารที่ฝรั่งเขานิยมนำมาใช้ ซึ่งประเทศไทยก็ใช้ด้วย โดยเฉพาะอาหารโต๊ะจีนนะครับ ฉะนั้นเรียนรู้และจำไว้ใครสามารถเอาไปใช้ทำงานได้ จะดีใจมากเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ใช้ทำงาน สามารถจดจำเรียนรู้ เอาไปใช้เป็นภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตประจำวันได้เต็มที่เหมือนกัน ทวนอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะขึ้นหน้าจอต่อไปนะครับ Appetizer starter entree แปลว่าอาหารเรียกน้ำย่อย ใช้ได้เหมือนกันแปลเหมือนกัน ต่างกันที่แหล่งที่มาคือ appetizer มาจากอเมริกา starter มาจากอังกฤษ entree มาจากฝรั่งเศส อาหารเรียกน้ำย่อยมีลักษณะเป็น a small amount of food ก็คืออาหารปริมาณน้อยกิน at the start ก็คือกินในช่วงเริ่มต้นนั่นเอง main dish อาหารจานหลัก ถ้าพูดกันตรงๆคือเนื้อหาคล้ายๆภาพยนตร์นะลูก มี intro ใช่ไหม อันนี้คือเนื้อหาหลักของเรื่องเลย ก็คืออาหารจานหลักของเรื่องอาจจะมีหลายๆ จานปริมาณจำนวนมาก แต่กินแล้วต้องอิ่ม dessert ของหวานกินตบท้ายจำนวนไม่เยอะแต่เป็นของหวานเน้นว่าเป็นของหวานนะครับ กินตบท้ายของมื้ออาหารนั้นๆ เคลียร์ไหมตามครูทันไหมลูกอ่ะห้าวินาทีสุดท้ายก่อนที่ครูจะขึ้นหน้าจอต่อไปนะครับ five จดนะลูก four จดย่อๆก็ได้ไม่เป็นไร three two one หมดเวลานะครับ ขึ้นจอต่อไปนะ คราวนี้เราเรียนรู้ไปหมดแล้วในเรื่องของคอร์สในมื้ออาหาร เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันหน่อยว่าเราเข้าใจจริงหรือเปล่า ในตารางนี้นะครับ ครูจะมีขึ้นชื่ออาหารจำนวนมากเลย สิ่งที่เราต้องทำช่วยบอกครูหน่อยว่าอาหารแต่ละชนิดที่อยู่บนจอนี้เป็นแบบใด เป็นอาหารเรียกน้ำย่อย เป็นอาหารจานหลัก หรือเป็นของหวานนะครับสำหรับออเดิร์ฟหรืออาหารเรียกน้ำย่อยเนี่ยมันมีอยู่ สามคำ เราใช้คำใดคำหนึ่งก็ได้นะครับ สมมติเราตอบ entree แล้วครูเฉลย appetizer ถือว่าถูกไหม ถือว่าถูกนะครับ เพราะว่าเป็นคำเดียวกัน เราเขียน appetizer ครูเฉลยว่า starter ถูกไหม ถูกนะครับ เพราะเป็นคำเดียวกัน แต่ถ้าครูเฉลย main dish เราเขียน appetizer ถูกไหม ไม่ถูกนะครับ คนละมื้อคนละช่วงเลยผิดนะครับ ฉะนั้นตั้งสติค่อยๆดูนะ อ่ะ จานแรกครับ พาย รู้จักพายไหมลูก พาย เป็นแบบไหน hors d'oeuvre appetizer entree starter หรือเป็น main dish หรือว่าเป็น dessert ห้า วินาที คิดครับ five four three two one and หมดเวลาครับ พายเป็น dessert ครับ เป็นของหวาน ทำไมล่ะ ทำไมเป็นของหวาน เพราะพายส่วนใหญ่นั้นมักจะถูกสอดไส้มากับพวกแยมผลไม้ทั้งหลาย หรือเนื้อผลไม้เลย ฉะนั้นพายถือว่าเป็นของหวานชนิดหนึ่งนะครับ ต่อมา smash potato smash แปลว่าอะไรลูก รู้จักไหม smash แปลว่าทุบหรือบดนั่นเองนะครับ smash potato คือมันฝรั่งบด อ้าว ห้า วินาทีครับ เป็นแบบใด five four three two one และคำตอบคือเป็น appetizer starter หรือ entree นั่นเองนะครับ ใครตอบ หนึ่ง ใน สามคำนี้ถูกหมดเลย เป็นอาหารเรียกน้ำย่อย ปริมาณไม่เยอะและไม่ใช่ของหวาน ก็เลยเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยนั่นเองนะครับ ต่อมาง่ายเลยไอศครีมอันนี้ให้ สาม วินาทีน่าจะพอครับ three two one และคำตอบคือ dessert ครับ มีใครไปตอบ main dish ไหมลูก อ๋อ หนูชอบกินไอติมเป็นหลักเลยค่ะ ไปร้านที่ไรตักแต่ไอติม ไม่ใช่นะครับ ไอศครีมถือว่าเป็น dessert เป็นของหวานไว้กินตบท้ายนะครับ ต่อมาครับจานที่ สี่ ครับ roast pork roasted pork อ่ะ ให้ สิบ วินาทีเลยครับ อันนี้ครูยังไม่แปลนะครับ ให้เราลองเดาเล่น ๆ ดู สิบ วินาที เริ่ม ten nine eight seven six five four three two one และคำตอบคือ main dish นั่นเองครับ เราเห็นคำว่า pork ครับ pork อ่ะแปลว่าหมู ส่วน roast แปลว่าอะไร ช่วยกันคิดหน่อยเร็ว roast กับ grill มีความใกล้เคียงกันมากนะครับ roast กับ grill ใกล้เคียงกันมาก ๆ เลยคำหนึ่งแปลว่าปิ้งคำหนึ่งแปลว่าย่าง อ่ะ ลองดู grill ที่เราเรียนไปครั้งก่อน grill คือย่างใช่ไหมครับ แต่ roast ตัวนี้แปลว่าปิ้งนะครับ ฉะนั้น roasted pork ก็คือหมูปิ้งนั่นเอง ต่างกันนะ grill กับ roast ต่างกันนะครับ ต่อมา sushi roll อันนี้ค่อนข้างชัดเจนครับ ห้า วินาทีพอเนาะ five four three two one และคำตอบคือเป็น appetizer ครับ sushi roll อะไรคนบอกครูมันเป็นข้าวนะครู ใช่ครับมันเป็นข้าวแต่ซูชิชิ้นมันใหญ่ไหม ไม่ใหญ่ถูกไหมไม่ใหญ่เลย ฉะนั้นตอนที่เขาเสิร์ฟมาเนี่ยมันชิ้นเล็กๆ ถ้าถูกจัดในประเภทแล้วตามลักษณะของมันจะกลายเป็นแค่ appetizer หรือเป็นแค่อาหารเรียกน้ำย่อยเท่านั้นนะครับอ่ะจานที่ หก ครับจานต่อมา chicken adobo chicken ไก่ครับ แต่ adobo คืออะไรไม่รู้ครูจะยังไม่บอกให้เวลา สิบ วินาทีนะครับ ten nine ใบ้ให้ไม่ใช่อาหารไทยแน่นอน eight seven six five four three two one และคำตอบก็คือเป็น main dish ครับ Chicken Adobo เป็นอาหารจากประเทศฟิลิปปินส์ ต่อมา beef bun อันนี้น่าจะง่ายหน่อย ห้า วินาทีครับ เริ่ม five four three two one คำตอบคือเป็น appetizer ครับ beef bun beef แปลว่าเนื้อ bun แปลว่าซาลาเปาซาลาเปาเนื้อชิ้นใหญ่ขนาดไหน ไม่ใหญ่มากใช่ไหมแค่ฝ่ามือหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย beef bun หรือซาลาเปาเนื้อเนี่ยมักจะถูกเสิร์ฟมาเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยซะมากกว่านะครับ grill chicken อันนี้น่าจะง่ายอยู่ เมื่อกี้แอบพูดไปแล้วนิดนึง ฉะนั้นให้เวลา ห้า วินาทีพอ เริ่มครับ five four three two one และคำตอบคือ main dish ครับ grill แปลว่าย่าง grill chicken ก็คือไก่ย่างนั่นเองนะครับ ง่ายๆ แค่นี้เลย ต่อมาครับจานที่ เก้า cheese cake cheese cake ลองเดานะครับ ห้า วินาที เริ่ม five four three two one และคำตอบคือเป็น dessert นั่นเองครับ ก็คือ cheese cake มาจากคำว่า cheese และคำว่าเค้กรวมกันก็คือเป็นเค้กที่ทำมาจากชีสนั่นเอง ถือว่าเป็นอาหารประเภทของหวานนะครับ คิดว่าหมดหรือยัง ยังครับ ยังมีอีก ยังมีอีกหน่อยนะครับ อ่ะ อีกหกคำ salad salad สี่วินาทีน่าจะเพียงพอ สี่ วินาที เริ่ม four three two one และคำตอบคือ appetizer ครับ เป็นอาหารเรียกน้ำย่อย จานต่อมา sour sausages อันนี้เรียนไปแล้วด้วย สี่ วินาทีเช่นกัน เริ่ม four three two one และคำตอบคือ main dish เป็นอาหารจานหลัก เพราะว่าไส้กรอกอีสานเวลาเสิร์ฟทีก็หลายแท่งอยู่นะครับ ต่อมา jelly jelly หรือเยลลี่นั่นเองครับ เป็นอะไรดี สี่ วินาที เริ่ม four three two one และคำตอบคือ เป็น dessert ครับ เป็นของหวานนั่นเองนะครับ sweet fried eggs มาอีกแล้วครับ ไข่หวานทอดให้มาเป็นอะไร ห้า วินาที เริ่ม five four three two one และคำตอบคือ เป็น main dish ครับ คำนี้ต้องระวังนิดนึง บางคนอาจจะไม่มั่นใจว่าครูไข่ลูกเขยมันหวาน ปริมาณก็พอได้ มันใช่ของหวานหรือไม่คำตอบคือไม่ใช่นะครับ ไข่ลูกเขยถือว่าเป็นอาหารจานหลักที่มีรสชาติหวานเฉยๆ เท่านั้นนะครับ ต่อมาช็อกโกแลตช็อกโกแลตเป็นอะไรดี สี่ วินาทีน่าจะเพียงพอ เริ่ม four three two one และคำตอบคือเป็น dessert เป็นของหวานนั่นเองนะครับ ดีมาก สุดท้ายครับ สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะ mushroom soup ซุป mushroom คือเห็ดนะครับ เห็ด ห้า วินาที five seconds เริ่ม five four three two one และคำตอบคือเป็น appetizer starter หรือ entree นั่นเองครับ mushroom soup ซุปเห็ด ซุปร้อนๆ ถ้วยไม่ใหญ่ เสิร์ฟมาตอนต้นให้เราได้กินรองท้องก่อนที่จะได้กินอาหารจานหลักนั่นเองครับ เรียบร้อยกันไปนะครับ คราวนี้เข้าสู่กิจกรรม กิจกรรมในวันนี้จะมีชื่อว่า read and serve อ่านแล้วเสิร์ฟอาหารครับ กติกาของเรา students read the customer's order ให้นักเรียนอ่านออเดอร์อาหารของลูกค้า หลังจากนั้นให้ use the words ใช้คำศัพท์จาก list of food ก็คือจากตารางเมื่อกี้นั่นแหละครับ ทั้งหมด สิบห้า สิบห้า ชิ้นนะ เมื่อกี้นะ ใครไม่ได้จดนะครับ นึกเลยนะ ต้องนึกแล้วนะ ใช้อาหารจาก list of food มา serve the customers ก็คือมาเสิร์ฟให้กับลูกค้านั่นเองนะครับ ดูตัวอย่างกัน สังเกตนะ ครูจะขึ้นตารางมาให้เห็นเลยว่า มี starter dish นะ main dish นะ แล้วก็ dessert นะ ก็คืออาหารรองท้อง อาหารจานหลัก ของหวาน หน้าที่ของเราคืออ่านครับ อ่านเสร็จดูซิว่าลูกค้าคนนี้ต้องการออเดอร์อาหารอะไรบ้าง รองท้องคืออะไร จานหลักคืออะไร ของหวานคืออะไร แต่ละข้อมีให้ประมาณ สิบ วินาทีเท่านั้น ถ้าพร้อมแล้วสำหรับตัวอย่างครับ สิบ วินาที เริ่ม ten nine eight seven six five four three two one เฉลยคือ starter dish เป็น beef buns ดีมากครับ เพราะเขาเขียนเลย I want beef buns as a starter dish อยากได้ซาลาเปาเนื้อเป็นอาหารรองท้อง Moreover ยิ่งไปกว่านั้นครับ roasted pork is my favorite main dish อาหารประเภทหมูปิ้งเป็นอาหารจานหลักที่ฉันชอบ แสดงว่า main dish ก็ต้องจัดเป็น roasted pork เช่นเดียวกัน Finally สุดท้ายครับ I love to eat cheesecakes for my dessert อยากจะกินอะไร อยากจะกิน cheesecake ฉะนั้นก็เติมลงไปเลยครับเป็น dessert ใช้เป็น cheesecake นั่นเองนะครับ ยากไหม ไม่ยากเนาะ เข้าสู่ข้อที่ หนึ่ง ครับ พร้อมนะ เริ่มครับ สิบ วินาที ten Nine eight seven six อ่านดีๆนะลูก อันนี้แบ่งค่อนข้างชัดเจนมี first second มี third เลยนะ five four three two one และคำตอบคือ starter dish เป็น smashed potato ดีมากครับ เพราะเขาเขียนเลย first อันดับแรก I like to eat smashed potato as a starter dish อยากกินมันฝรั่งบดเป็นอาหารรองท้อง Second ลำดับที่ สอง For main dish ครับสำหรับอาหารจานหลัก I like to order chicken adobo อยากจะกิน chicken adobo เสียเหลือเกิน ฉะนั้นก็เลยต้องเอา chicken adobo ใส่เข้าไปที่ main dish ต่อมา dessert เราต้องใส่เป็นพายนั่นเองนะครับ เพราะว่า third my most favorite dessert is pie ของหวานที่ฉันชอบมากที่สุดก็คือพายนั่นเองนะครับ ต่อมาลูกค้าคนที่ สอง สิบ วินาที เริ่ม อันนี้สั้นๆครับ สองบรรทัดเท่านั้น สิบ วินาทีนะครับ ten nine eight seven six five four three two one คำตอบคือ starter dish เป็น sushi rolls ครับ เพราะเขาเขียนเลย I want to order sushi rolls for appetizer ต่อมา grilled chicken as a main dish แสดงว่าจานหลักก็คือ grilled chicken และ ice cream for a dessert อยากกินไอศครีมเป็นของหวานนั่นเองครับ ก็เลยตอบ สาม อย่างนี้ มีใครถูกทั้งหมดบ้าง เก่งมากนะครับ ใครที่ถูกหมดใช้ได้ ใครที่ผิดอยู่คำหนึ่งไม่เป็นไรครับ ใครที่ผิดอยู่ สองคำไม่มีปัญหา ใครที่ผิดหมดเลย ตั้งสติดีๆ ค่อยๆอ่าน ครูสอนเทคนิคการอ่านไปแล้ว เว้นระยะประโยคให้ดีนะครับ ค่อยๆอ่านนะ มีสตินะครับ ต่อไปข้อที่ สาม third order คำสั่งอาหารของลูกค้าคนที่ สาม คือ สิบ วินาทีครับ เริ่ม ten nine eight seven six five four three two one และคำตอบคือ นี่เลย salad sweet fried egg and jelly นั่นเอง ดูจากไหนบ้าง ย้อนกลับไปดูบทอ่านกันครับ I want to order salad for appetizer อยากสั่งสลัดเป็นอาหารรองท้องเสียเหลือเกิน Next ต่อมา I want sweet fried egg as a main dish อยากจะสั่งไข่ลูกเขยเป็นอาหารจานหลัก And I really want jelly for a dessert อยากจะกินเยลลี่เป็นของหวานก็เลยตอบ สาม ข้อนี้ได้เลย ลูกค้าคนที่ สี่ มาถึงแล้วครับ อาหารที่เขาต้องการคือ ให้เวลา สิบ วินาทีเริ่มครับ ten nine สังเกตว่าอันนี้จะยากขึ้นนิดนึง จะไม่บอกตรงๆแล้วนะ eight seven อาจจะมีตรงอยู่บ้าง ลองดูดีๆ six five four three two one และคำตอบคือ starter dish เป็น beef buns ดีมากครับ main dish เป็น main dish เป็น roasted pork และ dessert เป็น pie ดีมากครับ ดูจากบทอ่านกันครับ I really want to eat something made with meat and bun as a starter. ผมอยากจะกินบางสิ่งบางอย่างที่ทำมาจากเนื้อและซาลาเปา เป็นอาหารเรียกน้ำย่อย จากตารางเมื่อกี้มีอยู่อย่างเดียวเลยก็คือ beef buns นั่นเองนะครับ ต่อมา I would like to order something that roasted อยากกินบางสิ่งบางอย่างที่มันผ่านการประกอบอาหารด้วยการปิ้งมา ซึ่งจากตารางก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือ roasted pork หมูปิ้ง และของหวานก็ตรงๆเลยครับ After that, I want to try a pie. อยากจะกินพายเหลือเกินนะครับ ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ให้เวลา สิบ วินาทีเริ่มครับ ten nine eight seven six five four three two one และคำตอบคือ นี่เลย sushi rolls grilled chicken และช็อกโกแลตนะครับ I want Japanese food for my starter dish. อยากได้อาหารญี่ปุ่นเป็นอาหารเรียกน้ำย่อย เราเลยสั่งเป็น sushi roll ต่อมา grilled chicken is a good idea for main dish. ไก่ย่างเป็นความคิดที่ดีมากเลยที่จะเอามาเป็นอาหารจานหลัก และปิดท้ายด้วย I love eating chocolate after I eat everything. ฉันอยากจะกินช็อกโกแลตมาก ๆ หลังจากที่ฉันกินทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้ว ฉะนั้นคำตอบของเรา สาม ข้อก็คือ starter dish เป็น sushi rolls main dish เป็น Grilled chicken และ dessert เป็นช็อกโกแลตนั่นเองครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ เนื้อหาก็มีเพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนคนไหนที่ยังงงๆอยู่ อย่าลืมทบทวน ใครที่เข้าใจแล้ว ก็ต้องทบทวนเพื่อให้เก่งและจำได้แม่นมากยิ่งขึ้น เจอกันใหม่คาบหน้ากับครูแบงค์นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน